สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะมาเสนอแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ของงวดที่ผ่านมาวันที่หนึ่งก็เราให้ให้เด่นศูนย์กับห้าก็มาห้านะคะออกออกหกหกห้านะคะอ่า หกหกห้าอ่านะคะมันก็มาห้านะคะข้างล่างข้างล่างก็ต่อออกห้าเก้านะคะออกห้าเก้า อ่าห้าเก้าไอตัวนี้ สูตรนี้หลุดค่ะอืมนะคะก็ขอเรามาตามกันต่อของงวดวันที่สิบหก ตุลานะคะที่สิบหกตุลาค่ะ อันนี้ก็จะเด่น จะมีหนึ่งกับหกนะคะหนึ่งกับหกก็จะจับคู่ให้ก็จะมีหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะคะหกห้าหกเจ็ดหกแปด สามตัวก็จะมีสองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งแปดสองหกเจ็ด สองหกแปดห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งแปดค่ะ อ่าส่วนเด่นล่างเด่นล่างก็จะมีสามห้าหกนะคะ อ่าก็จะมีสามแปดสามเก้าหกแปดหกเก้า หนึ่งห้าสามห้า หกเจ็ดหกสามนะคะ ก็ อ่า สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะแต่แต่ตัววิ่งตัวรูดโดยมากจะเข้านะคะ ก็ให้เพื่อนๆก็นำไป จับดูกับ ของคนอื่นที่ก็มีสูตรเด็ดๆหรือว่าของเพื่อนๆมีเลขเด็ดเลขอะไรก็ ลองเอามาจับดูนะคะอ่าเลขตัวเด่นของเรานะคะตัว อ่าหนึ่งกับหกก็คิดว่ามันต้องมาหนึ่งตัวนะคะ อ่าแล้วก็ไอ้ข้างล่างสามห้าหกนี่ก็คิดว่าต้องมาหนึ่งตัวนะคะอืมเพราะว่าสูตรนี้ก็เข้าเข้าดีค่ะเข้าดีนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะคือเลขมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดา ก็ นำไปใช้ใน ไอซื้อสลากกินแบ่ง นะคะ ของรัฐบาลเอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะท่านชอบเลขไหนก็จัดไป ถ้าท่านไม่ชอบก็ผ่านนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะวันที่สิบหกเดือนสิบนะคะขอให้ทุกคนโชคดีก็ ขอสวัสดีค่ะ